สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจกับคอร์สลิ่วเหยา ออนไลน์ของเราสำหรับวิชาลิ่วเหยานั้นก็คือวิชาเสี่ยงทายเพื่อการทำนายโดยการใช้กว้าหรือชักลักษณ์ตามหลักวิชาของอี้จิงนั่นเองนะครับ ซึ่งวิชาลิ่วเหยานั้นก็ถือได้ว่าเป็นพัฒนาการขั้นสูงของอี้จิงในสายพยากรณ์เลยก็ว่าได้ และสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้ด้านการทำนายแบบจีน หรือไม่รู้ภาษาจีนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า คอร์สของเราเนี่ยก็จะปูความรู้พื้นฐานให้ตั้งแต่ แรกเริ่ม รวมทั้งอธิบายภาษาจีนอย่างละเอียด ซึ่งท่านก็จะได้ความรู้ด้านภาษาจีนไปด้วยนะครับ ซึ่งคอร์สของเราก็จะเริ่มครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐานนะครับ วิธีเสี่ยงทายการตั้งกว้า รวมหลักและทฤษฎี วิธีการอ่านคำทำนาย แล้วก็จะมีตัวอย่างคำทำนายให้นะครับ จนถึงขั้นที่ท่านสามารถนำไปใช้ทำนายได้จริงเลยว่าครอบคลุมหลักวิชาจนครบถ้วนนะครับ นอกจากนี้พิเศษก็คือเราก็จะมีการอัปเดตตัวอย่างและเนื้อหาให้ ตลอดนะครับ เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจบคอร์สแล้วจบนะครับ ก็คือหลังจบคอร์สเนี่ย ก็จะมีการอัปเดต เนื้อหาบางอย่างที่น่าสนใจแล้วก็ตัวอย่างที่น่าสนใจเพิ่มเติมให้นะครับ แล้วก็ยังมีแถมเคล็ดลับและวิธีการอ่านคำทำนาย เพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ เพราะว่าวิชานี้มีความยุ่งยากนะครับ ถ้าไม่มีเคล็ดลับการอ่านเนี่ยอาจจะสับสนได้นะครับ แล้วก็ยังเพิ่มเติมการแปลเนื้อหาของคัมภีร์โบราณต่างๆ ซึ่งใช้เป็นหลักอ้างอิงในการทำนายได้นะ แล้วก็ยังแถมวิชา อี้จิงดอกเหมย หรือไม่ฮวาอี้สู้เข้าไปในคอร์สนะครับ เพื่อ ให้เกิดความสมบูรณ์ในแง่ของวิชานะครับ รวมทั้งอย่างอื่นๆอีกนะครับสำหรับ100ท่านแรกที่ สมัครเข้ามานะครับ ก็จะได้ส่วนลดพิเศษจากราคาเต็มนะครับ แล้วก็ท่านที่สั่งซื้อหนังสือไว้ก็จะได้รับ หนังสือลิ่วเหยาที่ท่านสั่งไว้เนี่ยส่งไปถึงที่บ้านฟรี1เล่มนะครับโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ก็ท่านสามารถศึกษาวิธีการสั่งซื้อคอร์สของเราได้จากวิดีโอแนะนำวิธีการสั่งซื้อ ซึ่งก็ต้องขอฝากคอร์สของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ